ยาย ยาย ยายอยู่ไส
ยาย ยายอยู่ไส มื้อนี้ยายสิพามาเก็บหมากเบอร์รี่ป่าจ้า ถ้าเป็นไอ้นั่นเพิ่นก็เอิ้นแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่าอันนี้เฮา มันหลาย เฮาก็เลยเอิ้นเบอร์รี่ป่าจ้า <laughs> กำลังดำเยอะเลยค่ะ หน่วยดิบก็เป็นหมากสีเขียวคือกัน เวลามันนั่นมากก็เริ่มสิสุกมากก็ออกสีแดง พอมันสุกมาหน่อยก็เอาดำ แต่ว่าเวลามันสุกเต็มที่อีหลีมันก็สิแบบดำแบบใหญ่แบบมันก็สินิ่มจักหน่อยนะ มันสิมีรสหวาน ถ้าเกิดว่าดำแล้วเฮากดจับเบิ่งแข็งๆ อะ มันสิเปรี้ยวแฮงคือหยังนี่ นี่จ้า ประมาณเนี้ย มันก็สิมีรสหวานจักหน่อย ลูกใหญ่จ้า อันนี้เก็บไปกะว่าสิเอาไปเฮ็ดน้ำมัน เพราะว่ามันหลายโพดน่ะนะ กินไม่ทันค่ะ สิไปเฮ็ดน้ำ คั้นน้ำมันไว้ มันเยอะมากช่วงนี้ แบบมันเพิ่งออกใหม่ๆ เฮาเลือกได้เลยจ้า ถ้าเป็นช่วงที่มันออกโดนๆ แล้วมันสิคล้ายๆ ว่ามันสุกมันนี่หลาย มันก็สิมีแมงมีหยังจั่งซี้นะ อันนี้มันใหม่ๆ อยู่ บ่ได้มีอิหยังมาตอมมัน มันมีหนาม เฮาต้องค่อยๆ เก็บเด้อจ้า ถ้าเก็บเร็วหนามมันสิปัก หนามเบอร์รี่ก็หนามแหลมคือหยังนี่ เก็บอันนี้ก็นึกถึงคือจั่งสมัยเก็บบักเล็บแมวบ้านเฮาอะ คือกันเลย เพราะว่าบักเล็บแมวหลาย นำบ้านเฮาแต่กี้บักเล็บแมวหลายปานใด อยู่นี่ก็หลายคือกันเลยกับสมัยแต่กี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บักเล็บแมวมันผัดบ่มีแล้วเนาะ เห็นอยู่นี่แล้วคือคิดถึงสมัยแต่กี้เลยนะ คือกัน คือกัน เล็บแมวเลย เด็ดมาง่ายๆ ง่ายมาก มันสุกแล้วเราก็แค่จับ แล้วก็เด็ดมัน สูงๆ มีแต่ตรงใหญ่ๆ เอ้ย เห็นไหม หนามมันแหลมมาก เราต้องระวังเนี่ยจ้ะ ถ้าเป็นแบบนี้มันสิเปรี้ยว มีแดงๆ เฮาบ่เอา เฮาก็ถิ่มไปเลย <laughs> เพราะว่ามันหลายอยู่ มันเยอะมาก พุ้นน่ะ แล้วก็ไอ้พวกนั้นน่ะ มันหังอยู่ใน เฮาเอาบ่ได้นะ แต่ว่าเฮาก็เอา <laughs> ซุมนี้แทน เนี่ย ถ้าพวกจั่งซี้สิหวานจ้ะ หน่วยมันใหญ่ มันเปล่งเลย แต่ไอ้มันก็ยังมีแซมแดงๆ อยู่ แต่ก็มันก็ยังดีกว่าไอ้ที่เฮาเอาถิ่มเมื่อกี้เนี่ย มันมีหนามนะ เฮาต้องระวังเด้เนี่ย เฮา เนี่ย หนามมันแหลมแหลม อันนี้มันแตก แล้วลูกอันนี้มันสิมีขนอยู่บริเวณหน่วยมัน เวลาเฮาเอาไปแล้วเฮาก็ต้องเอาไปล้าง ทำความสะอาด นี่จ้ะ มันสิมีขนในแบบ เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ เวลากินระวัง ต้องระวัง เฮาต้องล้างให้มันทำความสะอาดมันก่อน มันจั่งค่อยสิบ่ปัก เดี๋ยวเกิดมันไปปักคอเรานะ โอ้ ปีแรกเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยัง ก็หลายหลาย เก็บไปจั่งซี้ เอาไปถิ่มไว้มันก็เน่า ปีนี้รู้สึกว่าอยากได้เอาไปเฮ็ดน้ำ ไปคั้นน้ำมัน แล้วก็ยามนั้นก็สิได้เก็บไว้กินโดนๆ โอ้ย ดูสิ ข้างล่างเยอะมากเลย แต่เราไม่เก็บเอาข้างล่าง จ้า เบิ่งดู มีแต่พวกเนี้ย มีแต่พวกใหญ่ๆ ดำๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เวลาเฮาเก็บเฮาต้องระวังแหน่ เพราะว่าหนามมันเห็นบ่ หนามน้อยๆ แหลมๆ แหลมปานเข็มฉีดวัคซีนโลด แหลมปิ๊ดนิด ก็จับเบิ่งล่ะจ้ะ ถ้ามันแข็งหลายเฮาก็บ่เอา เดี๋ยวก็เหยียบอีกนะ ถ้าหน่วยดำๆ แต่มันแข็งหลายเฮาก็บ่เอา เพราะว่ามันส้ม ผู้ใดอยากกินเป็นตำบักส้มบักแซว คือยังตำบักเมา บักหยัง บักม่วง บักหยังซี้ เอาไปตำได้เด้อ นี่เอาซุมใส่หน่วยแดงๆ แบบมีแดงๆ ดำๆ จักหน่อยนะ หูย อย่างคักเลย ตำมื้อนั้น แซ่บคัก อันอยู่นี่ก็มันขึ้นนำต้นแอปเปิลก็มีเด้อจ้ะ เห็นบ่ เขียวๆ หน่วยแอปเปิลเนี่ย แอปเปิลเขียว มันยังไม่สุกดี <laughs> มันบ่ได้สุก มันสิทันสุกบ่บุ เพราะว่ามันมีนกมีหยังมากินมันอยู่ตลอดเลย ก็สิเก็บไปเรื่อยๆ เด้อจ้า เก็บไปเรื่อยๆ เอาให้เต็มกะละมังนี้เลยจ้า มันหลายอยู่หั่น แฮ่งหลายมันก็แฮ่งมี แฮ่งเลือก ลูกไอ้ที่เก็บง่ายๆ ไม่เอานะ ไปเอาไอ้เก็บยากๆ ดูดิ อันนี้มันก็เป็นหน่วยแบบน่ากินอะ สุก โอ้ย จะเอาลูกไหนดี ช้อยเราเยอะมากกว่านี้ เอามาใส่กะละมังพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ กะละมังใบใหญ่เด้มื้อนี้ ไม่ใช่ใบเล็กๆ นะจ๊ะ ไม่ได้มาเล่นนะวันนี้ มาจริงๆ จังๆ เลยนะเนี่ย ดูดิ เขามาตัดออก เขาตัดแล้วเขาก็ถิ่มนำหมู่นี่ ยังกินดีๆ ก่อน ถ้าเทียลมมันตกใส่หนามเลยเด้นี่ ลงใส่หนามเลย ข้างในอะจ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าหนามมันก็มีฮอดทั้งอยู่นำใบ นำก้าน นำมัน นำไอ้พวงมันพร้อมอะ โอ๊ย แน่น เห็นบ่ <laughs> เด็ดมาแล้วมันก็พลาดจนได้ ถ้าใส่เสื้อแขนยาวมากก็ขูดเสื้อ อันนี้สุกไป พอสุกไปแล้วเรากลัวว่ามันจะมีแมลงมากิน มันก็จะมีแมงน้อยๆ เนี่ย ถ้าลูกอย่างเงี้ยมันจะหวาน มันจะเปล่ง มันสิตึง บอกง่ายๆ ว่ามันสิตึงเลยนะ มันเยอะนะ แต่ทำไมเราต้องมาปีนเอาตรงที่มันเอายากๆ ด้วยวะ นี่ก็หน่วยใหญ่ เก็บง่ายๆ ตรงนี้ แต่ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องไปเอาที่ยากๆ นี่พวงใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ นี่แล้วก็ป่าบักเล็บแมวดีๆ บ้านเฮาเลย ดูดิ <laughs> ลูกมันใหญ่อะ ไอ้ที่ง่ายๆ นี่แบบไม่เอานะ แต่ว่าเห็นพวกนี้แล้วมันแบบมันน่าเก็บอะ ดูดิ อยู่ข้างนอกมันก็โด่มาให้อย่างดี แต่ไม่เอาค่ะ เพราะว่า เห็นข้างในแล้วมันน่าเก็บมากกว่า โอ้ย ลูกใหญ่ๆ หน่วยตึงๆ อะนะ อุ๊ย เสียว <laughs> เจอมือ เนี่ย อยู่ข้างล่างมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย เราจะเปลี่ยนท่าเราก็ต้องระวังหน่อย อุ๊ย ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อุ๊ย หล่น แล้วแต่ว่าบางเทื่อก็คือจั่งมันแบบ ถ้าเว้าภาษาบ้าน บ้านๆ เฮาก็มันมีคายเนาะ คายมันเฮ็ดให้เฮาคันนะ มันคันคายนะ ยามเก็บแล้วแล้วก็นี่ นี่ คือจั่งบอกหั้นแหละว่า หน่วยมันได้ ขนมันเฮ็ดให้เฮา ที่มันแบบเฮาต้องล้างก่อนน่ะ เวลาเฮาสิกินน่ะ ถ้าว่าซั้นมันสิคัน สิคาย สิสากคอ ปักคอเฮา อื้อหือ ดูพวงนี้ พวงบักใหญ่เลย นี่แหละ ว่างๆ เนาะ เฮาก็มาเก็บซุมนี้แหละไปกิน อยากกินส้มตำ อยากกินอิหยัง ถ้าบ่มีบักส้มบักแซวก็มาเก็บเอาซุมมื้อนี้แหละไปตำกินบัดทีนี้ มื้อนั้นตำคือยังตำบักเมานี่แหละ คือตำบักเมาเลย <laughs> ความเปรี้ยวนี่ ความส้มนี่บ่ต้องพูดถึงเลย แบบส้มคัก ตำบักเมาใหญ่บ้านเฮาส้มส่ำใดก็ส้มคักกว่านั้นอีก ส้มประมาณบักข้อเลย บักข้อป่าแหม ส้มปานนั้นล่ะ ตำใส่น้ำปลา น้ำปลาแดก น้ำตาล โอ้ย มื้อนั้นใส่กะปิอีก แซ่บคักแซ่บแน่ ถ้ามีเวลาช่วงนี้ก็สิพยายามเฮ็ดน้ำมันไว้ น้ำแบล็คเบอร์รี่ สิเฮ็ดไว้จั่งซั้นนะ เฮ็ดนี่ไว้แล้วก็ผสมกับ ซื้อน้ำแครนเบอร์รี่มาจักขวดหนึ่ง แล้วก็ผสมไว้ เวลาเราอยากกินมันก็จะได้กินแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ สดชื่น สำหรับผู้มักกินส้มเนาะ ก็เฮานี่แหละว่า แต่ผู้มักเพิ่นก็สิบ่มักกินคือกันล่ะ อยากได้สองหน่วยนี่ หน่วยง่ายๆ บ่เอาเด้ อยากได้หน่วยยากๆ นี่ อะไรที่มันยากๆ มันก็อร่อย นี่ เฮาก็สิเก็บเอาให้มันเบิดละจ้า พวงใดที่มักนี่ก็ได้ <laughs> ถ้าเก็บขายได้คือบ้านเฮาก็เอาไปขายคือจั่งสิทางเอาเงินเนาะ นำบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่กี้นำบ้านเฮาบักขามก็เต็มถนนอยู่ ซุมื้อนี้บ่มี นี่ล่ะ ซุมื้อนี้นึกถึงใส่ซุมแบบนั่นเลย บักขาม บักเมา บักหยังจั่งซั้นเลย อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่ที่เก็บได้จ้ะ แป๊บเดียว เก็บแป๊บเดียวเต็มกะละมังละ มันหลายคือหยังนี่ แม่นเบิดเลย ตามทางย่าง แล้วก็เนี่ยจ้ะ แถวนี้แม่นเบิด เฮาเก็บแป๊บเดียวเอง เพราะว่าทั้งมันก็ดำ ดำหลายแล้วจั่งซี้ แล้วถ้าเก็บอีกก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังแหน่นะ มันหลายแล้วก็เลยเอาทีละส่ำนี้ก่อน มื้อหลังเฮาอยากได้ก็ค่อยมาเก็บอีก มันก็สิค่อยๆ สุกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเรื่อยๆ มันบ่ได้สุกพร้อมกันเทื่อเดียวแล้วเบิดเลยจั่งซี้นะ ซุมที่มันเขียวๆ ก็มี แดงๆ ก็มี ดำๆ ก็คือยังเก็บได้ ดำๆ ก็แม่นว่าเก็บแล้วสิเอาไปกินได้เลยเด้ ดำๆ ก็ต้องรอให้มันดำแล้วก็มีความนิ่มนำจักหน่อย มันจั่งค่อยสิหวาน ถ้าเกิดดำแล้วก็แข็ง อันนั้นก็เปรี้ยวส้ม ก็เลยเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดน้ำมัน เพราะว่าถ้าเอาไปกินจั่งซี้เลยมันส้ม ส้มหลายกว่าหวานจ้า ก็เลยสิเอาไปเฮ็ดน้ำมัน แล้วก็เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บใหม่ ถ้าเกิดมื้อใดมาเก็บใหม่แล้ว หาเทื่อนั้นก็สิถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ยายนำแหน่เด้อจ้า <laughs> มื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ